ฟัน
ฟัน
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เป็นไร
แม่ ขวัญยิ่งกว่าตับกระดูกหมูสิ
แค่ยางมาตม
หลวงพ่อรับฝานอีกแล้ว รับอยู่ให้มันคม
กรีดกระดาษ
ดูที่ว่าฝานหลวงพ่อคมมีไหม อีกให้พี่น้องดูกัน ดูสิ คมไหม
ดูไม่ได้ไม่ต้องดู
คนเป็นโรคหัวใจอยากมีตาดู ว่ามันจะขนาดไหน ฟัน ฟัน แม่มันสู้ ไอ้นี่มันสู้ ศิษย์มีอาจารย์ มันสู้ อ้าวไม่เป็นไรแค่ยางมาตูม
สบายใจ
ไม่มีปัญหา
คืนนี้นอนหลับฝันดี
รับฝานอีกแล้ว
หลวงพ่อองค์ดำบอกรับบ่อยๆมันจะได้คม
เมื่อคืนนี้เสียงยังดีวันนี้เสียงจะเหมือนไอ้จ้อยซะแล้ว ดูสิครับคนต่อไป ตั้งท่าแล้ว
สองชึก
โอ้ ไป
แค่ถลอกนะฮะแค่ถลอก
ไม่ได้มาอวดอ้างนะครับ พระท่ากระดานของหลวงพ่อมหาสุรินทร์ ดูที่ว่าเจ๋งจริงหรือเปล่า
มีเด็กอยู่คนหนึ่งนะครับ
ควัน กี่คนแล้วครับฝานคมไหมลองดูอีกทีหนึ่ง ผมจะโชว์ให้ดู ว่าฝานของหลวงพ่อองค์ดำนั้นคมไหมดูกันเอาเองแล้วกัน ผลต่อไป ก้มลงไป กรีด กรีด ฟันโอ้โห
ฟันให้ขาดเลยชับชับชับแหมแบบเจ็บ ใครดูลูกใครวะ
ตั้งใจให้ดี อย่ายืนไอ้หนูอย่ายืนนะ นั่งลงไปครับกรุณานั่ง ถ้ายืนลงก็จะไม่ฟัง ฟัน
กระเด้งเลย
จุดแดง กี่คนแล้ว
สถานเลยครับ
ตั้งใจให้ดีไอ้หนู
เนี่ยไอ้นี่เด็กเด็กกลางทอง
ตั้งใจให้ดีลูก
ลูกของใคร
ตั้งใจให้ดี
ดูไอ้หลานสาวมันเกรง
หลวงพ่อรับหวานอีกแล้ว
กรีดดิฮะโอ้หัน
กีเถือ เหมือนกับเถือเนื้อมันแน่ขนาดไหนโอ้โห
ไม่เข้า
ยิ่ง แหมเนื้อนี่มันเหนียวจริงๆไอ้หนูออกกันนู้นลูก
เนี่ย ไม่ใช่เนื้อเดี๋ยวอิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์พระท่ากระดาน
ตอนนี้ขอหยุดก่อน
อ้าวตอนนี้จะเริ่มจ่าย
ใครอยากได้